เรื่องราวของทอมบอยที่โกหกสาวที่ตัวเองชอบว่าเขาเป็นผู้ชายเพื่อตามจีบเธอ การโกหกครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของเขายุ่งยากขนาดไหน และความลับจะถูกเปิดเผยหรือไม่ ติดตามได้ในคลิปสปอยหนัง LGBTQ Ep สามสิบสี่ ในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา Eve นะ และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็คือหนัง LGBTQ แนวดราม่าสัญชาติเยอรมันเรื่อง My Friend from Faro โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันแปด มีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที เป็นผลงานของผู้กำกับ Nana Neul และหนังเรื่องนี้ได้นักแสดงนำหญิงสองคนก็คือ Anjorka Strechel รับบทเป็นเมล และ Lucie Hollmann รับบทเป็น Jenny และคลิปนี้เราขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครจะพบกับเรื่องราวสุดลุ้น ก็ขอให้ไปดูหนังเต็มๆก่อนจะมาฟังคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ เมล ทอมบอยที่ทำงานอยู่ในโรงงานอาหารแช่แข็งบรรจุกล่องแห่งหนึ่ง วันหนึ่งหัวหน้าได้พาพนักงานใหม่เข้ามาแนะนำให้รู้จัก เขาชื่อว่านูโน่ มีท่าทางกวนๆ มาจากเมืองฟาโรประเทศโปรตุเกส แล้วจังหวะที่เขากำลังเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงล็อกเกอร์เก็บของ ก็บังเอิญทำรูปถ่ายใบหนึ่งหล่นลงมาโดยไม่ทันได้สังเกต ก่อนจะเดินจากไป เมลเห็นรูปตกอยู่ก็เข้ามาเก็บ และพบว่ามันเป็นรูปของชายหาดแห่งหนึ่ง หลังเลิกงาน เมลเดินออกมาเห็นเพื่อนใหม่กำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่อย่างหัวเสีย เขาเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง เมลเก็บมาให้แต่เขาก็ปามันออกไปอีก ก่อนจะจุดบุหรี่ขึ้นมาสูบและแบ่งให้เมล แล้วเขาก็ไปหยิบบุหรี่ทั้งแพ็คออกมาขายให้ เขารีบคว้าเงินจากมือของเธอไป แล้วปล่อยให้เธอรับซองบุหรี่จำนวนมากด้วยความงุนงงอยู่ตรงนั้น เมลเก็บมือถือเครื่องนั้นกลับมาด้วย แล้วก็ขับรถกลับมาที่บ้าน ที่บ้านเมลอาศัยอยู่กับพ่อและพี่ชาย พ่อกำลังดูหลอดไฟที่เสีย เมลจึงเข้าไปช่วยเปลี่ยนหลอดไฟด้วยท่าทางทะมัดทะแมง และสักพักพี่ชายก็เอ่ยขึ้นว่าเดี๋ยวแฟนสาวของเขาเนี่ยจะย้ายมาอยู่ด้วย ทำให้เมลไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก ตอนที่พี่ชายกำลังอาบน้ำ เมลก็ขึ้นไปโวยเรื่องนี้อีก สองพี่น้องนี้ดูจะเคยสนิทกันมาก เพราะทั้งคู่มีรอยสักอักษรย่อขึ้นต้นชื่อของทั้งสองคนไว้ที่หัวไหล่เหมือนกัน แต่ตอนนี้พี่เขามีแฟนแล้วแล้วก็ดูจะติดแฟนมากกว่า และยังแซวว่าเมลเนี่ยเมื่อไหร่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาบ้าง แล้วก็แกล้งพูดล้อว่าดูๆไปเนี่ยเมลก็เหมือนจะเป็นน้องชายของเขาจริงๆนะ เมลมักจะชอบมานอนเล่นบนหลังคารถ บี เอ็ม สีแดงคันเก่าของเขา เพื่อมองดูเครื่องบินที่บินผ่านไปมาบนท้องฟ้า ตัดภาพมาที่ริมถนนสายหนึ่ง เด็กสาววัยรุ่นสองคนกำลังโบกรถเพื่อขอติดรถเข้าไปเที่ยวในเมืองด้วย ทั้งคู่โบกรถคันแล้วคันเล่าแต่ก็ไม่มีคันไหนจอดรับพวกเธอ จนเมื่อเมลขับรถผ่านมา หนึ่งในสาววัยรุ่นนั้นก็โดดเข้ามาขวางหน้ารถไว้ เมลรีบเบรกดังเอียด สาวน้อยคนนั้นล้มลงนอนขวางอยู่บนถนน เมลรีบวิ่งออกมาดูและพบว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร แถมยังลุกขึ้น แล้วจากนั้นสองสาวก็พากันขึ้นไปบนรถเขา และขอติดรถเพื่อเข้าไปเที่ยวผับในเมืองด้วย ซึ่งเป็นทางผ่านของเขาพอดี เมลจึงรับสองสาวขึ้นมาบนรถแบบงงๆ แล้วออกเดินทางต่อไป จู่ๆ โทรศัพท์ที่เมลเก็บมาจากเพื่อนก็มีเสียงเรียกเข้าดังขึ้น ปลายสายเป็นเสียงของแม่เพื่อนที่กำลังโวกเวกโวยวายด้วยภาษาโปรตุเกส เมลตัดสายนั้นทิ้งไป สาวสวยวัยรุ่นหน้าตาน่ารักที่ขึ้นรถมาด้วยคนหนึ่งชื่อว่าเจนนี่ เธอบอกว่าเธอเนี่ยอายุ สิบหก ปี เจนนี่ถามชื่อและอายุของเมล และถามเขาว่ามาจากที่ไหน เมลจึงโกหกไปว่าเขาชื่อมิเกล อายุ สิบแปด ปี มาจากเมืองฟาโรประเทศโปรตุเกส โดยจำเรื่องราวมาจากเพื่อนใหม่ของเขานั่นเอง เมื่อมาถึงที่ผับ เขาส่งสองสาวลงจากรถ เจนนี่เอ่ยชวนเขาให้ลงไปเที่ยวด้วยกัน และบอกให้เมลซึ่งเข้าผับได้ ให้เข้าไปหาคนรู้จักข้างในเพื่อซิกแซกให้เธอสองคนเนี่ยเข้าไปในนั้น เมลเข้าไปในผับและเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ก่อนจะบอกให้เขาไปพาสองสาวเข้ามาได้ในที่สุด เจนนี่กับเมลหรือตอนนี้ก็คือมิเกล เริ่มดื่มแล้วก็ออกไปเต้นสนุกกัน หลังจากนั้นก็มานั่งคุยกันอยู่สักพัก และจู่ๆก็เริ่มสังเกตว่าเพื่อนสาวของเจนนี่หายตัวไป ทั้งสองคนเลยลุกออกตามหา แล้วก็มาพบว่าเพื่อนสาวเนี่ยกำลังนัวเนียอยู่กับผู้ชายตรงหน้าห้องน้ำ และตอนนั้นเองพี่ชายของเพื่อนก็โผล่มาเจอเข้า เขาโกรธมากที่เห็นน้องสาวเข้ามาเที่ยวผับ แถมยังนัวเนียอยู่กับผู้ชาย ก็เลยเข้ามาหาเรื่องชกต่อยพ่อหนุ่มนั่น เมลและสองสาวพากันวิ่งแตกกระเจิงออกมาด้านนอกผับ พี่ชายวิ่งตามออกมาแต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะพวกเขาไปขึ้นรถและขับหนีออกมา เพื่อนเจนนี่บอกว่าเธอเมามากและไม่สามารถกลับบ้านในสภาพนี้ได้ เมลหรือชื่อปลอมๆก็คือมิเกลเนี่ยก็เลยขับรถไปจอดอยู่ที่ทุ่งหญ้าและปล่อยให้เพื่อนเจนนี่หลับไป ส่วนเขากับเจนนี่ก็ขึ้นไปนั่งคุยกันบนหลังคารถ ขณะที่เขากำลังจะเริ่มเอ่ยความในใจ เจนนี่ก็ชิงบอกขึ้นมาก่อนว่า ความจริงแล้วก็คือพี่ชายของเพื่อนเธอคนนั้นเป็นแฟนหนุ่มของเธอด้วย เมลก็เลยไม่ได้พูดความรู้สึกของเขาออกมา ทั้งสองคนนั่งคุยกันจนหลับไปถึงเช้า รุ่งเช้าเพื่อนของเธอส่างเมาและตื่นขึ้นมาก็งงว่าอีกสองคนนั้นหายไปไหน เจนนี่กับเมลลงจากหลังคารถ เมลพาสองสาวไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ และก่อนจะแยกย้าย เมลเรียกเจนนี่พร้อมกับหยิบกระเป๋าสตางค์ที่เธอลืมเอาไว้ส่งคืนให้ เมื่อกลับมาที่บ้าน เมลมองไปที่ชุดผู้หญิงแล้วก็เริ่มมีความคิดบางอย่างอยู่ในหัว พี่ชายเดินเข้ามาทักทาย เมลก็เลยบอกว่าเจอคนที่เขาชอบแล้ว เมื่อคืนนี้เขามาโบกขอติดรถไปด้วย และเมื่อพี่ชายถามว่าเป็นใคร เมลก็โกหกว่าคนคนนั้นชื่อมิเกลเป็นชาวโปรตุเกสซึ่งทำให้พี่ชายแปลกใจมากเพราะไม่นึกว่าน้องสาวเนี่ยจะยังชอบผู้ชายอยู่ด้วยวันต่อมาที่ทำงานเมลเจอเพื่อนแล้วก็ออกเดินตามเขาพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ไปเป็นแฟนหลอกๆให้ที่บ้านเห็นโดยเธอจะจ่ายเป็นรายชั่วโมงให้ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเงินมาเนี่ยเขาก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเลต่อมาเมลแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าผู้หญิงเธอหยิบเสื้อลายดอกไม้สีหวานแหววมาสวมใส่และเมื่อมองดูตัวเองในกระจกก็รู้สึกขัดหูขัดตาแปลกๆแฟนสาวของพี่ชายมากินอาหารค่ำวันนี้ด้วยซึ่งตอนนี้ก็กำลังอีอออยู่กับพี่ชายของเมลก่อนจะเอ่ยทักชื่อของเมลว่าเมลานีแต่ดูเหมือนว่าเมลเนี่ยจะไม่ปลื้มแฟนสาวของพี่คนนี้แล้วก็ไม่ค่อยปลื้มชื่อนี้เท่าไหร่นักจึงให้เรียกว่าเมลเฉยๆมากกว่าจากนั้นทุกคนก็ออกมาที่โต๊ะด้านนอกที่ตอนนี้ได้จัดเป็นที่ปิ้งบาร์บีคิวสำหรับมื้อค่ำพ่อเริ่มถามว่าเมื่อไรแฟนของเมลจะมาสักทีเพราะนี่เนี่ยมันก็นานแล้วสักพักเสียงโหวกเวกของพ่อหนุ่มคนนั้นก็ดังขึ้นเขาลุยฝ่ายหญ้าเข้ามาทางหลังบ้านพร้อมกับทักทายทุกคนเมลแนะนำเขาให้ทุกคนรู้จักโดยโกหกว่าเพื่อนร่วมงานคนนั้นเนี่ยชื่อมิเกลซึ่งเขาก็เล่นไปตามน้ำได้อย่างสมบทบาทแต่ก็ออกจะดูเกินๆไปนิดหนึ่งด้วยทุกคนกินอาหารจนเวลาเริ่มพลบค่ำพ่อพลอยหลับไปแล้วเมลกับพี่ชายออกมายืนสูบบุหรี่ส่วนพ่อหนุ่มเพื่อนร่วมงานของเมลก็เริ่มทำเจ้าชู้กับแฟนสาวพี่ชายแต่สักพักก็ลุกมาและเริ่มเต้นรำกันเขาเต้นรำคู่กับเมลและจากนั้นก็จูบเธอเมลเป็นลมล้มลงไปก่อนจะลืมตาขึ้นมาพบว่าทุกคนมุงดูอยู่ด้วยความเป็นห่วงเมลขอตัวไปพักก่อนจะแอบจ่ายเงินค่าจ้างให้พ่อหนุ่มนั่นตามที่ตกลงกันไว้จังหวะนั้นพี่ชายก็เดินมาเห็นเข้าเขาก็เลยจูบเธออีกทีเพื่อความแนบเนียนก่อนจะเดินจากไปพี่ชายเดินมาหาเมลและยังพูดกับเมลด้วยความแปลกใจว่าไม่นึกว่าน้องสาวของเขาจะยังคงหลงเหลือความเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยเมลกลับเข้ามาในบ้านเธอรีบล้างเครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าและเปลี่ยนเสื้อตัวนั้นที่ทำให้รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองออกและกลับไปใส่เสื้อยืดเหมือนอย่างเดิมตัดภาพไปที่เจนนี่คืนนั้นเธอเปรยกับเพื่อนสาวว่าอยากจะเจอมิเกลอีกแม้ว่ามิเกลจะยังไม่เคยจูบเธอแต่เธอก็ชอบเขามากเพราะเขารับฟังเธอไม่เหมือนกับที่รู้สึกกับคนอื่นๆเพื่อนสาวแขวะว่าเจนนี่เนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องอย่างว่าซึ่งเจนนี่ก็บอกว่าเธอจะเก็บเอาไว้ให้คนที่ใช่เท่านั้นวันต่อมาเมลไปถามพ่อหนุ่มเพื่อนร่วมงานว่ารู้จักกวีชาวโปรตุเกสที่เขียนเกี่ยวกับความรักบ้างไหมเขาไม่ยอมบอกพร้อมกับบอกปัดด้วยความรำคาญว่าวันนี้ไม่ว่างมาแสดงให้ด้วยแล้วนะเมลจึงยื่นเงินให้เขาจึงยอมบอกชื่อของกวีชาวโปรตุเกสออกมาเมลขึ้นรถและมาที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเจนนี่ก่อนจะส่องกระจกและพูดกับตัวเองในชื่อของมิเกลและตอนนั้นเองเขาก็เห็นเพื่อนเจนนี่มากับพี่ชายซึ่งก็เป็นแฟนของเจนนี่อยู่ที่นั่นด้วยเมลเริ่มฝึกสำเนียงโปรตุเกสและศึกษาจากบทกวีแล้วเขาก็เขียนจดหมายพร้อมเบอร์โทรก่อนจะขึ้นไปที่อพาร์ตเมนต์เพื่อเอาไปให้เจนนี่เขาเห็นเจนนี่อยู่กับแม่แล้วเดินเข้าห้องกันไป เขาจึงเอาจดหมายไปสอดไว้ใต้ประตูแล้วก็ไปนั่งคอยที่สวนสาธารณะเขานั่งคอยอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานแล้วก็เห็นเจนนี่เดินมาหาแต่เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่ามันเป็นเพียงความฝันเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเจนนี่โทรมาบอกให้ไปเจอกันเมลจึงไปที่อพาร์ตเมนต์และเข้าไปในห้องของเจนนี่ที่ตอนนี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่เมลเดินเข้าไปและเจอกล่องดนตรีเขาเปิดออกดูแล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้นเจนนี่เข้ามาทักทายทั้งสองนั่งคุยกันแต่สักพักแฟนหนุ่มของเธอกับพวกก็เข้ามาที่ห้องและเริ่มพูดจาหาเรื่องเมลว่ามาที่นี่ทำไมเมลจึงเดินเลี่ยงออกมาจากที่นั่นและคืนนั้นเขาก็ไปนั่งดื่มเมามาอยู่กับพ่อหนุ่มเพื่อนร่วมงานด้วยความเสียใจจนกระทั่งเริ่มดึกดื่นเพื่อนประคองตัวเขาที่สภาพเมาแอออกมาแล้วก็บังเอิญเจอกับพวกแฟนเจนนี่ที่เตรียมจะหาเรื่องอีกเพื่อนของเมลพาเขาไปขึ้นรถและขับไปส่งที่บ้านเมื่อมาถึงที่ห้องเมลเขาเห็นรูปถ่ายที่เขาเคยทำตกและปรากฏว่าเมลเก็บมันมาติดไว้ที่ห้องเมื่อเห็นว่าเมลชอบก็เลยบอกว่างั้นก็ให้เมลเก็บเอาไว้เลยก็แล้วกันพี่ชายมาเห็นพ่อหนุ่มอยู่ที่บ้านก็เลยชวนให้เขาอยู่ต่อแต่เขาขอตัวกลับก่อนเพราะเห็นว่าเมลน่าจะต้องพักผ่อนวันต่อมาเมลเจอเจนนี่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขณะนี้เธอกำลังเลือกซื้อของกับน้องสาวเจนนี่เอ่ยขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานเมลไม่ได้โกรธและยังเอ่ยชวนเจนนี่ให้ไปเดินเล่นกันวันนี้ในช่วงบ่ายสามเจนนี่รับปากก่อนจะเดินจากไปเมลมารอที่สวนสาธารณะแต่จนถึงเวลานัดแล้วเจนนี่ก็ยังไม่มาสักทีเขาจึงไปดูและเจอกับน้องสาวของเจนนี่ก็เลยถามว่าเห็นเจนนี่ไหมน้องสาวจึงพาเขาไปหาเจนนี่ที่ตอนนี้กำลังแสดงหนังสั้นให้แฟนหนุ่มกับพวกอยู่เมื่อเมลเห็นแบบนั้นก็เลยต่อว่าเธอว่าไม่ใส่ใจที่นัดกันไว้แล้วเดินหนีออกมาเจนนี่ตามมาจนเจอมิเกลที่กำลังกว้านซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากชั้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยความโมโหเจนนี่พยายามอธิบายว่าที่เธอต้องไปถ่ายหนังสั้นให้กับแฟนหนุ่มกับพวกก็เพราะว่าเธอรับปากแล้วว่าจะช่วยงานพวกเขาและเจนนี่ก็บอกว่าเธอยอมทิ้งแฟนหนุ่มมาหาเขาเมลกับเจนนี่ก็เลยคืนดีกันแล้วตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเพื่อนร่วมงานของเมลที่กำลังขโมยของในร้านก็บังเอิญเห็นทั้งสองคนกำลังสวีทกันเข้าก็เลยร้องแซวจึงได้รู้ว่าเมลเนี่ยแต่งเรื่องโกหกสาวว่าตัวของเมลเนี่ยคือมิเกลอีกคนนึงด้วยแล้วตอนนั้นเองรปภก็จะเข้ามาจับกุมเขาที่ขโมยของเขาจึงฉกเอากุญแจรถจากกระเป๋ากางเกงของเมลที่ยืนอยู่โดยไม่ทันรู้ตัวแล้วรีบวิ่งหนีไปเพื่อนสาวมาเจอเจนนี่และทำหน้ากดดันเธอเจนนี่จึงมากระซิบบอกเมลให้ไปเจอกันที่ด้านนอกทั้งคู่มาเจอกันและด้วยความรู้สึกที่ชอบกันมากๆทั้งคู่ก็เลยจูบกันแต่ตอนนั้นฝนเกิดตกหนักมิเกลจึงจะพาเจนนี่ไปขึ้นรถแต่เมื่อมาถึงก็เพิ่งรู้ตัวว่ากุญแจรถโดนขโมยไป จึงพากันไปหลบฝนตรงที่เก็บรถเข็นของซูเปอร์มาร์เก็ต มิเกลถอดเสื้อคลุมออกมาใส่ให้เจนนี่เพื่อกันหนาว แล้วก็แบ่งขนมกับเครื่องดื่มกินด้วยกัน เมื่อฝนหยุดตก มิเกลก็เอามือถือออกมาถ่ายรูปเจนนี่อย่างอารมณ์ดี แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยลองโพสท่านอนหน้ารถเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรก แต่ตอนนั้นเองแม่ของเจนนี่ก็มาเห็นเข้า และตามเธอกลับบ้านด้วยความเป็นห่วง เพราะไม่รู้จักมักจีคนที่มาเกาะแกะลูกสาวของเธอมาก่อน แต่ก็ทักทายตามมารยาทก่อนจะพาลูกกลับบ้านไป เมลกลับมาที่บ้านและเห็นว่าพ่อยังไม่เข้านอน จึงถามว่าหิวไหม ก่อนจะเอาอาหารแช่แข็งที่เขามักจะเอากลับมาจากที่ทำงานมาอุ่นให้พ่อกิน พ่อเห็นท่าทางเมลดูไม่ค่อยสบายใจก็นึกว่าทะเลาะกับแฟนหนุ่ม จึงหยิบกล่องอันนึงออกมา ในนั้นเป็นเสื้อผู้ชาย และพ่อก็ได้บอกให้เมลเอาไปให้เขา เมลหยิบไปด้วยความไม่ค่อยสบอารมณ์นัก เพราะเหมือนว่าพ่อเนี่ยไม่ได้รู้จักตัวเขาจริงๆเลย วันต่อมาเมื่อเมลมาที่ทำงานก็พบว่าเพื่อนได้เอารถไปแล้วก็เอากลับมาคืนด้วยความเริงร่า เมลหัวร้อนและตรงเข้าไปเอาเรื่อง แล้วเพื่อนก็เริ่มต่อว่าเรื่องที่เมลแต่งเรื่องโกหกทุกคนว่ามีมิเกลถึงสองคน ทั้งที่ให้เขาไปสวมรอย และแถมเมลก็ยังไปหลอกสาวคนนั้นอีกด้วย และเตือนว่ามิเกลจะทำให้เรื่องราวของทั้งคู่มันยุ่งยาก ถ้าหากว่าเมลไม่รีบทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ไขมันในตอนนี้ แต่เมลก็บอกว่าเธอไม่รู้จะไปบอกความจริงกับเจนนี่ยังไงดี ตอนนั้นเองเจนนี่ก็โทรเข้ามาหาเมล เมลเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเสียงสองทันที เจนนี่บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอจะไปที่ท่าเรือแถวที่เมลอยู่ ก็เลยนัดเจอกัน วันรุ่งขึ้นเจนนี่กับแม่และน้องสาวมาที่ท่าเรือ ระหว่างรอขบวนรถออกเดินทาง เจนนี่มองหาเมลแล้วก็ไปเจอกันที่ริมชายหาด ทั้งคู่วิ่งเล่นหยอกล้อกันก่อนจะมานั่งพัก แล้วจากนั้นก็เริ่มจูบกัน เมลค่อยๆก้มต่ำลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยเถิดไปจนมีอะไรกันที่ตรงนั้น ทั้งสองคนพลอยหลับไป เมื่อเจนนี่สะดุ้งตื่นขึ้น ก็รีบผุดลุกขึ้นสวมกระโปรงเพื่อจะกลับไปหาแม่กับน้องที่รออยู่ แต่ก็ไม่ลืมที่จะหันมาจุ๊บเขาหนึ่งทีก่อนจะจากไป แม่ที่รออยู่นานด้วยความกระวนกระวาย พอเจอเจนนี่ก็สวดใส่เธอไม่ยั้ง ที่หายไปไหนไม่ยอมบอก จนรถเนี่ยจวนจะออกอยู่แล้ว สามแม่ลูกขึ้นรถแล้วก็ออกเดินทาง เจนนี่กลับมาที่ห้องพัก และเล่าให้เพื่อนสาวฟังถึงประสบการณ์ครั้งแรกที่เธอมีอะไรกับมิเกล แม่เดินเข้ามาคุยกับเจนนี่และถามว่าเธอมีอะไรกับมิเกลแล้วหรือยัง เจนนี่ตอบว่าไม่ แต่แม่ก็กังวลเพราะไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าของมิเกล เจนนี่ตัดบทโดยบอกว่าจะนอนแล้ว แม่จึงจำต้องออกจากห้องไป แล้วแม่ก็โทรไปหานักสืบให้ช่วยค้นหาที่อยู่ของเมล โดยเธอจำได้จากป้ายทะเบียนรถที่เขาขับ ต่อมาเมื่อเมลกลับมาถึงบ้าน พี่ชายก็เดินมาบอกว่ามีคนมาหาที่บ้านและบอกว่าคนชื่อมิเกลไปล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวอายุสิบสี่ของเขา พี่ชายเข้าใจว่าเป็นแฟนหนุ่มของเมลที่ไปสร้างเรื่องเอาไว้ ก็เลยโมโหเดือดมาก และกำลังเตรียมจะจัดการเขา เมลเห็นแบบนั้นก็เลยโทรไปหาเจนนี่ และบอกตัดสัมพันธ์กับเธอโดยบอกว่าไม่ได้รักเจนนี่แล้ว ต่อมา เมลก็มาทำงานแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแถมยังทำงานพลาดจนเจ้านายเข้ามาตักเตือน แล้วตอนนั้นเองเจนนี่ก็บุกเข้ามาหาเมลถึงที่ทำงานเพื่อมาเคลียร์ให้รู้เรื่อง พอเจ้านายเห็นท่าทางวุ่นวายก็เลยยื่นคำขาดให้เมล จัดการผู้หญิงคนนั้นให้ออกไปซะ ไม่อย่างนั้นเขาจะไล่เธอออก เมลจึงลาออกวันนั้นเลย แล้วก็เดินจูงมือเจนนี่วิ่งออกมา ทั้งคู่มาถึงสวนสาธารณะ เจนนี่ต่อว่าเรื่องที่เขาบอกเลิกเธอ และเธอไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร เมลอ้ำอึ้งอยู่สักพักก่อนจะบอกว่าเธอไม่ได้ชื่อมิเกลและไม่ได้มาจากโปรตุเกสด้วย ทุกอย่างนั้นเธอโกหก แต่เจนนี่ก็ไม่แคร์ เมลจึงตัดสินใจถอดเสื้อผ้าออกหมด เมื่อเจนนี่เห็นก็ตกใจมาก เธอวิ่งเข้ามากอดเมลแต่แล้วก็วิ่งหนีไปเพราะความสับสน ก่อนจะแอบหลบไปนอนกลุ้มอยู่ที่ห้อง เพื่อนเธอได้เข้ามาหาในห้อง เธอจึงเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมิเกลเป็นผู้หญิง เพื่อนตกใจมากและถามว่าเธอแน่ใจไหม ซึ่งเจนนี่ก็ยืนยันว่ามิเกลเป็นผู้หญิงจริงๆ ส่วนเมลตอนนี้เธอยังคงนอนเปลือยเปล่าอยู่ที่เดิม พ่อหนุ่มเพื่อนของเธอเดินมาเจอเข้า ก็เลยถอดเสื้อมาคลุมตัวเธอเอาไว้ก่อนจะพากลับบ้าน พ่อและพี่ชายกำลังหัวร้อนเรื่องแฟนหนุ่มของเมลที่ไปล่วงเกินเด็กผู้หญิง และเตรียมจะจัดการเขา เมลจึงสารภาพว่าตัวเธอเองต่างหากที่ปลอมตัวว่าเป็นมิเกลแล้วไปหลอกเจนนี่ ส่วนพ่อหนุ่มนั่นก็เป็นแค่เพื่อนที่ทำงาน ต่อมาเมลตัดสินใจโทรไปหาเจนนี่เพื่อขอนัดเจออีกครั้ง บ่ายสามวันนั้นเจนนี่จึงไปเจอเมลและเอ่ยขึ้นว่ายังไม่รู้จักชื่อเธอเลยด้วยซ้ำ เมลก็เลยบอกชื่อของเธอและบอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อายุ สิบแปด แต่อายุ ยี่สิบสอง แล้ว ส่วนเจนนี่ก็โกหกเรื่องอายุเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วเธออายุเพียงแค่ สิบสี่ ปี ไม่ได้อายุ สิบหก อย่างที่บอกไว้ในตอนแรก ตอนนั้นเองแฟนหนุ่มของเจนนี่กับพวกก็ตามมาเจอเข้า พวกนั้นบูลลี่เธอและพ่นสีสเปรย์ลงบนรถ เพราะรู้แล้วว่าเมลเป็นทอมบอยไม่ใช่ผู้ชาย ก่อนจะเข้ามาล้อมไว้และผลักเมลล้มลงและชกเข้าที่หน้า เจนนี่เข้าไปห้ามไว้ทำให้เมลวิ่งหนีไปได้ แม้เพื่อนสาวต่อว่าเจนนี่ที่ปกป้องเมลที่หลอกเธอว่าเป็นผู้ชาย แต่เจนนี่ไม่สนใจแล้วแม้ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงก็ตาม ก่อนจะออกวิ่งตามไป ตัดภาพมาที่เมลที่ตอนนี้กำลังวิ่งหนีแฟนหนุ่มของเจนนี่กับพวกที่กำลังวิ่งไล่หลังมาอย่างสุดชีวิต พวกนั้นหยิบหินที่อยู่ข้างทางปามาใส่หัวเธอจนหัวแตกและเลือดอาบ เมลวิ่งหนีเข้าไปในไร่ข้าวโพด ซึ่งตอนนี้เจนนี่ก็วิ่งตามหาเมลอยู่เช่นกัน แต่พวกนั้นวิ่งตามมาจนเจอซะก่อน แล้วพุ่งเข้าใส่เมลจนล้มลง พวกนั้นดึงเสื้อเธอขึ้น แล้วกำลังจะถอดเสื้อผ้าของเธอ แต่เมลก็คว้าเอาดินที่อยู่แถวนั้นปาใส่หน้าเขาแล้ววิ่งหนีออกมาได้ เมลวิ่งย้อนกลับไปขึ้นรถ แล้วรีบบึ่งหนีไปก่อนที่พวกนั้นจะตามมาทันแบบเส้นยาแดงผ่าแปด เมลสภาพสะบักสะบอมเมื่อมาถึงบ้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผล และกำลังนอนมองดูรูปถ่ายจากโปรตุเกสใบนั้น ก่อนจะผุดลุกขึ้นนั่งด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเจนนี่มาหาเขา เมลขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เจนนี่ไม่ได้โกรธเธอและตรงเข้ามากอดเธอไว้ เมลบอกว่าให้เจนนี่กลับบ้าน ส่วนตัวเขาจะหนีไปที่เมืองฟาโรที่โปรตุเกส เจนนี่บอกให้เมลเขียนจดหมายมาหาเธอด้วย ก่อนจะเดินไปขึ้นรถที่แม่จอดรออยู่ รถค่อยๆพาเธอออกไป พร้อมกับเธอที่มองออกมาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย และบอกว่าจะไม่มีวันลืมเมลเลย เมลนั่งลบรอยสีสเปรย์ที่พวกนั้นพ่นเอาไว้ที่รถของเธอ ด้วยถ้อยคำว่าพวกลักเพศ และวันรุ่งขึ้นก็เก็บกระเป๋าออกจากบ้าน เมลบอกลาพ่อกับพี่ชาย และบอกให้พวกเขาดูแลตัวเองดีๆ ก่อนจะขึ้นรถคันเก่าขับออกไปตามถนน มุ่งตรงไปหาพ่อหนุ่มเพื่อนของเขาที่มาจากเมืองฟาโร แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหนัง แอล จี บี ที คิว เรื่อง My Friend from Faro ที่เราได้เอามาสปอยให้ฟังกันในวันนี้ ส่วนตัวของเราก็รู้สึกว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่เล่าเรื่องความรักวัยรุ่น และการยอมรับตัวตนที่เข้าใจง่าย มีการเล่าเรื่องแบบไม่ซับซ้อน แต่ก็ค่อนข้างจะเอื่อยอยู่พอสมควรนะคะ รู้สึกว่าการปรากฏตัวของตัวละครในหลายๆตอนอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก แอบสงสารเมลที่พยายามเป็นผู้ชายเพื่อที่จะจีบสาวที่ตัวเองแอบชอบ แต่ก็รู้สึกว่าปมแต่ละอย่างที่ทำให้เมลต้องโกหกคนที่บ้านแล้วก็ต้องโกหกสาวเนี่ย หนังยังไม่ได้เล่าให้หนักแน่นพอที่จะเข้าใจได้นะคะ แต่บางโมเมนต์ในหนังเนี่ยก็ธรรมดาเรียบง่ายแต่สื่อออกมาได้น่ารักดี และถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าหากว่าข้อมูลที่เราเอามาสปอยให้ฟังนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้เราก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ส่วนหนังเลสเบี้ยนหรือหนัง แอล จี บี ที คิว ที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา เราก็กำลังทยอยดูแล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บาย